สวัสดีนะคะทุกคนใครจำได้ไหมเอ่ยว่าปวกน้อยต่างแดนเคยทำสบู่ตัวนี้ออกมาขายนะคะเป็นตัวสบู่ออร์แกนิกที่ปวกน้อยต่างแดนก็ยังใช้อยู่จนปัจจุบันนี้นะคะที่ไม่เคยโพสต์ขายหรือโฆษณาใดๆเลยเพราะว่ามันเหลืออยู่เท่านี้ก็เลยกลัวมันหมดเก็บไว้ใช้เองมาพักใหญ่ๆแล้วค่ะเราทำเป็นสบู่ออร์แกนิกนะเป็นแบรนด์ของปวกน้อยต่างแดนเองเลยนะจ๊ะสบู่นี้ขนาดหกสิบกรัมนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวด้านในให้ดูกันส่วนผสมของเขานะคะก็จะสกัดมาจากมะขามแดงนะคะน้ำผึ้งมะนาวชะอมเทศแล้วก็เลือดมังกรวิตามิน บี สาม ช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื่นแล้วก็ลดจุดด่างดำลดริ้วรอยด้วยนะคะตัวนี้ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้เลยนะปวกน้อยการันตีค่ะเพราะว่าปวกน้อยใช้มาพักใหญ่แล้วก็อย่างที่ใครติดตามปวกน้อยต่างแดนมาก็คือจะรู้เลยเนาะว่าเราใช้มาตลอดแพ็กเกจจิ้งนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะล็อตใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่เดี๋ยวเราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะคะแต่ว่า ส่วนผสมหรือว่าสารสกัดทุกสิ่งอย่างก็จะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนที่หยุดผลิตไปเพราะว่าด้วยความที่ปวกน้อยต่างแดนเนี่ยเปิดร้านนวดแล้วก็เปิดทั้งสองสาขาเลยไม่มีเวลาโพสต์ขายไม่มีเวลาทำใดๆเลยก็คือเลยหยุดไปอยู่พักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะกล่องเขาจะมาแบบนี้จ้ะบรรจุหกสิบกรัมนะคะ แล้วก็ด้านในของเขาเนี่ยปวกน้อยจะแกะให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะด้านในเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะเป็นสบู่สีแดงเลยนะคะกลิ่นหอมมากทุกคนบรรจุห่อเนี่ยพลาสติกหุ้มอีกรอบนึงนะคะนี่แกะออกมา หอมมากทุกคนแต่ตัวนี้นะคะเป็นสบู่ออร์แกนิกสำหรับใครที่คาดหวังกับการที่สบู่ตัวนี้มีฟองเยอะบอกได้เลยผิดหวังแน่นอนจ้ะเพราะว่าปวกน้อยต่างแดนทำมาเป็นแบบเกอร์ซลีนนะคะคือล้างหน้าเนี่ยมันน่าจะไม่แห้งอ่ะทุกคนเออก็คือแบบพอล้างหน้าไปหน้าก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะแล้วก็ตัวนี้ฟองมันน้อยมากๆเลยสำหรับใครที่เคยสั่งไปใช้นะบอกได้เลยว่ากลับมาซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้เป็นสบู่ โอ้ยหอมมากหอมจึ้งมากทุกคนแล้วก็ใช้ไม่แพ้เลยสำหรับใครที่ใช้แล้วแพ้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนไปเลยจ้าตัวนี้ใช้ได้เช้าเย็นหรือว่าใช้ได้ตอนไหนก็ได้ทาทั้งหน้าทาทั้งตัวได้หมดเลยจ้ะคือบอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้ดีมากจึ้งมากปวกน้อยต่างแดนการันตีเพราะเราใช้ของเรามาตลอดเลยไม่เคยผิดหวังสำหรับคนที่แพ้ง่ายใดๆโอ้ยกลัวจะสิวขึ้นไม่มีจ้ะบอกเลยตัวนี้เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยเพราะว่าปวกน้อยเป็นคนหนึ่งที่หน้าเยินมาก่อนนะเรากลัวกับการใช้ครีมใช้สบู่มากๆเลยแล้วอีกอย่างนะคะตัวนี้ปวกน้อยทำเองทำใช้เองด้วยแล้วก็ขายเองด้วยก็เลยการันตีได้เลยจ้า สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากจะสั่งซื้อหรือใด ๆ เนี่ยก็ทักหาปลวกน้อยต่างแดนได้เลย แต่ว่าล็อตเนี้ยบอกได้เลยว่ามันหมดไปแล้วนะคะ จริงๆไม่หมดหรอกแต่ว่าปลวกน้อยไม่ขายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีล็อตใหม่เข้ามาเร็วๆนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้จองไว้ก่อนได้เลย และใครที่อยากขายหรือว่ารับไปขายเป็นตัวแทนขายเนี่ยก็ติดต่อปลวกน้อยต่างแดนได้เลยมีทั้งไทยและยุโรปนะทุกคน